รุ้งเริง เบาได้เบานะ เธอไม่ใช่หรอที่จะไปแย่งแฟนเขาน่ะ นี่ไม่ต้องมาโห่ร้องกันเลย ของแบบเนี้ยใครดีใครได้สิ ว่ายังไงนางต๋อม
ไม่ยอม เรื่องอะไรฉันจะยกให้แก ผู้ชายเขาชอบฉัน ไม่ใช่แก
หนอย เป็นเป๊ปซี่หรือไง ไม่เปิดไม่หายซ่า หลุมยุบ กลืนมนุษย์
นางบ้าเอ้ย เริ่มหมดแรงแล้วสินะ คราวเนี้ยเป็นทีของฉันบ้างแล้ว คอยดูเถอะ ทำไมไม่มีใครตบกันแย่งฉันแบบนี้บ้างวะ
มันใช่เวลาอิจฉาไหมเนี่ย เอ็งควรจะห้ามเว้ย ไม่ใช่เข้าร่วม
มันชักจะบานปลายแล้ว ไปเรียกอาจารย์มาเร็ว
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว รุ้งเริง ตีวรา เธอทั้งสองคนก่อเรื่องเกิน3 ครั้งแล้วไม่ใช่หรือไง ทางโรงเรียนบอกไว้ว่ายังไง ไล่ออกสถานเดียว
ไม่นะคะอาจารย์ยายเนี่ยหาเรื่องก่อน
เออ ไล่ออกก็ไล่ออกสิวะ ฉันอยากพูดแบบนี้มาตั้งนานละ มันจะมากไปแล้วนะรุ้งเริง ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ บาปบุญคุณโทษ <laughs> ฉันไม่ได้นับถือศาสนาอะไรทั้งนั้นอย่ามาเทศนาซะให้ยาก
รุ้งเริง ทำไมเอ็งทำตัวแบบนี้ ทางโรงเรียนเขาโทรมาบอกแล้วว่าเขาไล่แกออก
เอ๊ะ อย่ามาพูดมากนะแม่ ทำไมมีแต่คนน่าเบื่อน่ารำคาญ ฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำ ทำไมล่ะ
นางรุ่งเรืองขอโทษแม่แกเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ขอโทษ
นางรุ้งเริง เอ็งกลับมานี่นะ ไม่มีใครเสี่ยมสอนให้เอ็งทำตัวแบบนี้สักคน เอ็งไปได้ DNA ใครมา
ปล่อยมันแม่เองกรรมใครก็กรรมมันกำหนดไม่ได้หรอก
ฮะ ทำดีได้ดีเหรอวะ มันมีที่ไหน ทำชั่วทำเลวสิ ถึงจะได้ทุกอย่าง
คุณบอส มิวดีใจที่คุณรู้สึกดีๆกับมิวนะคะ แต่การที่เราจะมาแต่งงานกัน มันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก มิวเป็นอิสลาม คุณเองก็ต้องเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาเดียวกับมิว คุณจะทำได้เหรอคะ
มิว นี่คุณยังดูไม่ออกอีกหรือไง ว่าผมจริงจังกับคุณขนาดไหน เรื่องแค่นี้ทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะครับ แค่ให้เราได้รักกันได้อยู่ด้วยกัน
คุณบอส
สำหรับผมในตอนเนี้ย มันต้องเป็นคุณเท่านั้น มิว หน่อย นางอิสลามข้างบ้านเจอผู้ชายดีๆเหรอวะ น่าลองของว่ะเคยมีคนดูถูกเราว่าไม่มีทางเจอผู้ชายดีๆนี่หว่า เหมือนมีอะไรในกระโปรงรถหรือเปล่านะแต่มันจะมีไปได้ยังไงล่ะเราน่าจะคิดไปเองไปอาบน้ำดีกว่าเหนียวตัว เฮ้ยนี่คุณเป็นใครอ่ะ พี่ขา หนูอยู่ติดกับบ้านนางอิสลามเรื่องมากนั่นล่ะค่ะแต่หนูไม่พิธีรีตองอะไรขนาดนั้นนะคะวันเนี้ยหนูหอบหิ้วผ้าผ่อนมาอยู่กับพี่ยังได้เลย นี่เธออยู่ในกระโปรงรถของฉันใช่ไหมมันถึงได้แปลกๆอุ๊ยเดาถูกแผงเลยค่ะก็หนูถูกใจพี่นี่คะหนูก็เลยมาเลยเนี่ย ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจเธอกลับไปซะสายสัมพันธ์ของฉันกับมิวมันไม่ได้เปราะบางอย่างที่เธอคิด มิวเป็นผู้หญิงที่มีค่าต่างจากเธอ นี่พี่โง่หรือว่าสมองกลับ มาประเคนให้ถึงที่ยังไม่เอา ก็บอกให้ไปไง เออไปก็ได้วะไอ้ผู้ชายทึ่มไอ้ผู้ชายโง่ โอ้ยหัวจะปวดน่ากลัวเกินไปไหมเนี่ยผู้หญิงบางคนสมัยนี้
หยุดนะนางรุ้งเริง เอ็งเผาๆบ้างได้ไหม เรื่องสัมสอนไปทั่วเนี่ย
อ้าวแม่พูดจาไม่เข้าหูเลยนะเว้ยฉันจะไปเมาไปสัมสอนกับใครมันก็เรื่องของฉันของของฉัน นี่แม่กล้าตบฉันเหรอ
เออ ก็สั่งสอนเอ็งไง ก่อนที่ใครเขาจะมาพูดกับข้าว่าสั่งสอนมันบ้างเผื่อแม่มันไม่สั่งสอน
นางรุ่งเรืองนางลูกทรพีหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่แม่เองนะ
เอ๊ะ นั่น ลูกสาวของข้างบ้าน
แม่เอง
ว่าข้าเลวดีนักวันนี้ข้าจะเอาคนดีไปลงนรกให้ดู
น้องใจเย็นๆนะ นี่พี่เกี่ยวอะไรด้วย
ไม่ใช่เพราะนางฟ้านางสวรรค์อย่างพวกแกเหรอมันถึงเป็นข้อเปรียบเทียบให้สังคมมาด่าฉันเพราะฉะนั้นก็ลงนรกไปเถอะ
เราฟังพี่นะ มันยังไม่สายเกินไปกับการเริ่มต้นใหม่
นั่นมิวนี่ อยู่กับใครน่ะแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อ่อนว่ะแค่เนี้ยก็โดนซัดจนหมอบแล้วมาดูกันว่าความดีของแกมันจะช่วยอะไรได้ไหม โถโถกระเสือกกระสนคืบคลานไปข้างหน้า เฮ้ย บ้าอะไรวะเนี่ย พื้นตรงนี้มันเป็นอะไร มิว ผมมาแล้ว ผมอยู่นี่แล้ว
คุณบอส ขอบคุณนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ มิว
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ๆเธอก็พาฉันมาที่นี่ค่ะ
ตายจริง ถ้าจะบาปหนานะเนี่ย พอกลืนลงไปแล้ว พื้นก็สนิทเหมือนเดิม มิว ผมพอจะรู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา เขาเคยแอบตามผมมาด้วย แต่ผมไล่ตะเพิดไป ผมบอกเขาว่าผมรักคุณคนเดียว
ก่อนหน้านี้ ฉันเห็นหล่อนทำร้ายแม่ของหล่อนด้วยนะคะ ไม่น่าเลย
คุณก็เห็นแล้วสินะ ชีวิตมนุษย์มันไม่แน่ไม่นอนเลย ผมอยากจะจัดการเรื่องของเราให้เร็วที่สุด เราจะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกัน
ขอบคุณนะคะคุณบอส ถ้านี่คือบุญ มันก็คือสิ่งที่ส่งผลให้ฉันได้มาเจอคุณ คุณทำเพื่อฉันขนาดนี้
ผมก็แค่โลภมากนะไม่อยากปล่อยเวลาให้มันนานมากกว่านี้แล้ว เด็กผู้หญิงคนนั้น แม้แต่ร่าง พ่อกับแม่เขาก็ยังเอาขึ้นมาทำพิธีไม่ได้เลย นับประสาอะไรกับชีวิตคนเรา
จริงด้วยนะคะคุณบอส ถ้าอย่างนั้นมิวว่า ไม่ว่าจะเหลืออีกกี่นาที เรามาใช้มันด้วยกันให้คุ้มค่าที่สุดเถอะค่ะ
เรื่องนี้แน่นอนทุกคนรู้ค่ะว่าพี่ได้ไอเดียมาจากไหน ฟิวชั่นกับแนวเดิมๆของยุครุ่งเรืองในช่องเรานะคะ ถ้ามีเวลาไปดูคลิปที่แนะนำขึ้นมาตอนนี้ได้ต่อเนื่องเลยนะ ฝาก support ด้วยการกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่ได้กด sub ฝากกดพร้อมกระดิ่งด้วยค่ะ